น้ำหนักน้ำหนักลดลงเกือบ10 โลครับ
โอ้อันนี้เยอะมากเลยพี่เป๊กทำอะไรมา
ทำอะไรมาคะพี่เป๊ก
ดู firm เลยพี่เป๊กตอนนี้
เขาก็ ผมก็ ออกกำลังกายอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ ทานอาหาร
ค่ะ
อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าตอนที่ผ่านมาก็ อาจจะทานเยอะไปหน่อย
ออกหนักไหมครับผม
<laughs> จริงๆเออ
แสดงว่าต้อง
ออกหนักไหมครับเรา
คุมแล้วก็ต้องหนักจริงจัง
ใช่ครับใช่ครับคุมน้ำหนักแล้วก็ออกกำลังกายอย่างจริงจังนะครับ
เออ
แต่ว่าเราไม่ได้เล่นให้บึ้กอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เราก็แค่แบบว่าให้มันพอดีพอดีอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าตอน
อ่า
คือตอนที่ไปพักผ่อนที่ต่างจังหวัดนะครับ ช่วงนั้นก็ ประมาณ 78
อ่า
เออ
78 79แต่ว่าตอนนี้ก็ลดเหลือ 68
โอ้
ก็ถือว่าเร็วนะ
ตอนนี้พึงพอใจกับ
ตอนรู้สึกว่าเรา firm พอใจตัวเองหรือยัง
ก็รู้สึกโอเคนะครับแต่ว่าพี่ๆเขาก็บอกว่า
อืม
ห้ามไปกว่านี้แล้ว
ให้อยู่ในเท่านี้
เพราะว่า
เออ
จะเหี่ยว
ค่ะ
จริงๆอยากเพิ่มแบบเป็นกล้ามเป็นอะไรอย่างงี้ไหมคะจะได้แบบเซ็กซี่เลย
โอ้เป็นกล้ามเหรอครับคงใช้เวลานานนะครับ แต่ว่าก็ พยายามรักษาไม่ให้แบบว่ามีส่วนเกินอะไรมากไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่แสดงว่าฟิตฟิตขนาดนี้นี่คือเตรียมกลับมารับอีเวนต์แน่นๆได้เจอนุชเยอะๆแล้วใช่ไหมพี่เป๊ก
ก็วันนี้นะครับได้มีโอกาสเจอแฟนๆเป็นครั้งแรกในรอบแบบ
ค่ะ ค่ะ
หลาย
โอ้โห
นานมาก
หลายปีมากนะครับ
อืมอืม
2 ปี
2-3 ปีจากอีเวนต์นะครับ
ค่ะ
ก็รู้สึกประหม่านิดหน่อยนะครับ
<laughs>
แต่ก็
เออแต่ว่าแฟนๆก็แบบเหนียว
ดีใจ
แฟนๆแน่นเหมือน
แน่นมาต้อนรับ
แน่นะคะ
เดิม
แบบเยอะมาก
ใช่ครับแล้วก็
อืม
อยากบอกอะไรพวกเขาไหมคะคิดถึงไหมคะ
จริงๆคิดถึงนะครับ แต่ว่าก็ด้วย สถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดีในตอนเนี้ยแล้วก็มันก็เลยทำให้เราต้องแบบว่า ห่างกันออกไปใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่า งานอีเวนต์แบบนี้มันก็ตอนแรกประหม่ามากว่าแบบ คนจะแบบมาไหมมาหาเราไหม
ค่ะ อ่า
แล้วก็จะแบบ คิดถึงเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
แต่ว่าก็
ได้เห็นแบบนี้แล้ว
ได้เห็นแบบนี้แล้วก็
บรรยากาศยังเหมือนเดิม
ใจฟู
เออ
อะไรทำให้พี่เป๊กรู้สึกว่าประหม่าไม่กลัวว่าคนจะไม่มาค่ะพี่เป๊ก
ก็ด้วย
ห่างไปนานใช่ไหมพี่เป๊ก
ห่างไปนานครับ
ค่ะ
เราห่างหายกันไปนานนะครับ
อืม
บางคนอาจจะมีธุระ
อืม
บางคนอาจจะทำงาน
อืม
ด้วยติดโควิด ด้วยติดอะไร
<laughs>
ด้วยอะไรแบบนี้นะครับก็เลยแบบว่า
เออ
ประมาทนิดหน่อยเมื่อคืนก็
ค่ะ
เออ
นอนไม่ค่อยหลับครับ
พอได้เริ่มกลับมาทำงานแล้วเราแบบเตรียมจะต้องออกผลงานอะไรให้แฟนๆเลยไหมคะ
เออ
ใช่แล้วครับ ก็ เตรียมออกผลงานนะครับ ก็หวังว่าจะได้ ปล่อย เพลงนะครับ ภายใน ตุลาคมนี้ซึ่งเป็น
โอ้โห
Meet and Greet น้ำหอมพอดีนะครับ
อ่า
ซึ่งเลื่อนมา 6 ครั้งแล้วนะครับ จากติดโควิดนะครับ
ค่ะ
ก็หวังว่าครั้งนี้คงจะไม่ได้เลื่อนแล้ว แล้วก็ได้เจอทุกคน นะครับ
ตุลาคมใช่ไหมคะ
ตุลาคมครับ
อ่าพี่เป็ก อะไรนะ
ประมาณช่วงเดือนตุลากลางเดือนนะครับ
อืม
อ๋อเป็น Meet and Greet
ครับ เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีนะครับ
อ่า
อ่าโอเค
เตรียมอะไรให้แฟนๆหรือยังคะแบบกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็ ทำอัลบั้มด้วยนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าจะมีอัลบั้มครับ
อ๋อมีอัลบั้ม
เออ
ก็คือตุลาหมดเลยเหรอคะพี่เป๊ก
ใช่ครับ อัลบั้มเป็นตุลาคม อัลบั้มยังไม่
ยังไม่รู้ timing ใช่ไหมพี่
ยังไม่รู้
แพลนยังไม่แน่นอน
เป็ก
อัลบั้ม coming soon ครับ
อ๋อโอเค
แต่ว่าเพลงก็คือ
แต่ว่าเพลงเนี่ยปีนี้ต้องมี
ตุลา
อ่
แน่นอนนะครับ
อ่า
า
แต่ตอนนี้ก็ขออนุญาตเปิดร้านขายของครับ
เออ
อ่าไหนขายอะไรคะขายอะไรคะ
เห็นว่าตอนนี้เฮียเป็นผู้บริหารแบรนด์แล้ว
ใช่เลยครับ
เป็นผู้บริหารแบรนด์แล้วตอนนี้
จับธุรกิจแล้วตอนนี้
ก็ตอนนี้นะครับ
เออใกล้เลย
แอบเห็นในไอจีเฮียวิบวับมาก
ตอนนี้ก็ขออนุญาต เปลี่ยนนะครับ เพิ่มบทบาทนะครับจาก Artist นะครับเป็น
อ่า
Creative Director นะครับ ให้กับแบรนด์ Ariana ครับ
อายานา
อาริอานา
Ariana นะครับ ใช่
อืมอันนี้เป็นแบรนด์ของเราเองเลยด้วยป่ะคะ
ซึ่งเป็นแบรนด์ของตัวเองนะครับก็
อ่า
เป็นแบรนด์จิวเวลรี่นะครับ
อ่า
ที่จริงๆแล้วฝันมาประมาณ ตลอดชีวิตนะครับ 5 ปี
อ่า
อะไรแบบนี้นะครับ ว่าแบบอยากจะมีแบรนด์ แบรนด์หนึ่งที่เป็นแบบว่าจิวเวลรี่หรือว่าคนที่เขาสวมใส่ได้แล้วก็ม
อืมี
ราคาไม่แพงอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็น่ารัก แล้วก็สมราคาอะไรเงี้ยนะครับ จนวันนี้มันมาถึงวันที่ได้ทำ
อืม
แบรนด์ Ariana แล้วอะ
ไฮเยน่า
อืมณตอนนี้มันอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วคะเริ่ม
ตอนนี้ไม่เริ่มแล้วครับ ตอนนี้เสร็จแล้ว
ขายเลยไหม
เสร็จ
ครับ
เออ
แล้ว
ขายวันที่ 29 ครับ
29 นี้
อ่า
29 เดือนนี้นะครับ ทางช่อง LINE GMM Grammy Shop
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ครับ รู้สึกภูมิใจมาก ๆ นะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วแบรนด์ Ariana ก็มาจาก คำภาษาละตินคำว่า Alia แปลว่าท้องฟ้านะครับ แล้วก็บวกกับอายะ อายาน่าก็คือแบบนามสกุลอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือประมาณว่า ท้องฟ้าเกี่ยวกับท้องฟ้าแล้วก็คือบวกกับความที่เป็นแฟนที่เป็นผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มันลิงก์กันพอดีก็เลยใช้คำว่า Ariana ครับ
ซึ่งอันนี้คือพี่เป๊กคือทั้งออกแบบเองคิดเองทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ก็เป็น Creative Director นะครับ ก็ต้องทำทุกอย่างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ออกแบบเองแล้วก็ เลือกแบบตั้งชื่อเองอะไรเงี้ยครับ ก็ถือว่าเป็น งานที่ท้าทายเหมือนกันครับ
แต่ก็ตั้งใจกับอันนี้มากเนาะ
ตั้งใจมากครับ เพราะว่า ห่างหาย แบบว่า ความครีเอทีฟไปนานใช่ไหมครับ สมัยก่อนก็ขายพิกกี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็อาจจะมาขายสร้อย เปิดร้านขายสร้อยนะครับ ก็ต้องขอฝาก
ค่ะ
เนื้อฝากตัวด้วยครับ
ฝากแบรนด์
ฝากแบรนด์นะครับ
ค่ะ
เปิดร้านอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ
ค่ะ
กับแบรนด์อัลยาน่าไป search ได้ใน IG นะครับ
ค่ะอันนี้ก็คือขายสร้อยแล้วก็เพลงก็ยังทำต่อเนาะ
เพลงก็ยังทำต่อนะครับ
เออ
ถึงแม้คนจะฟังแค่
พี่เป๊กเพลงที่จะออกปีนี้มันเป็นประมาณไหนคะยังเศร้าเหมือนเดิมไหมเรา
มี
ไม่เศร้าครับเพลงของอัลบั้มนี้ก็จะเป็นเพลงแบบ
เป็นสายเศร้า
สนุกสนุกอ่ะ
สนุก
ค่ะ
อ่า
แบบว่าดนตรีแบบ
เต้น
ขยับได้ขยับตัวได้
ว่าขยับได้อะไรเงี้
อ่า
อ่
ย
เตรียมมีท่าเต้นไหมคะเดี๋ยวนี้เขาต้องมีท่าเต้นทุกเพลง
า
ก็ต้องมีท่า
เลย
เออเตรียมแบบว่าเป็น
ตามนิดนึงอะไร
ต้องเต้นอยู่แล้วแหละพี่เป๊ก
ดีดมือท่าดีดมือต้องมาอย่างเงี้ยเออเออ
challenge เป็น challenge อะไรอย่างงี้พี่เป๊ก
มีไหมมีไหม
เออ
เออ
แต่จะได้แบบว่าทำเป็นลง
เซ็กซี่
challenge อย่างงี้ไงพี่เป๊ก
เออ
จะมี
ก็เดี๋ยวคงคิดครับ
อ่า
จะออกแนวแบบว่าเซ็กซี่เล็กๆไหมพี่เป๊ก
เซ็กซี่ไหมเซ็กซี่เซ็กซี่
เออ
ไหน firm มาแล้วใช้ให้คุ้มเนาะ
เออ
ใช้คุ้มครับ
เออ
โอเค
โอเคค่ะ
นะคะเป๊ก
ขอบคุณครับ